ครับผมนายเกษียณชุมเพชรอยู่อำเภอกระบังจังหวัดยะลาผมเป็นพนักงานของสกต.ฝ่ายการตลาดของ เกษตรกรลูกค้าธกส.ยางผม ที่ผมกรีดอยู่ตอนนี้80ต้นได้7กิโล หักยางแห้งแล้ว ได้2กิโล2กิโลครึ่งคือ2กิโลจุด4นั่นแหละ4.5 ไปคูณ 35% ได้ราคาที่เขาซื้ออยู่140บาท ได้น้ำยางได้เงินทั้งหมดนั้นรวมแล้ว340บาท แต่พอมาใช้สารปุ๋ยชีวภาพ NSP Nano นี้ผมได้ เพิ่มขึ้นมา22กิโลน้ำยางสด แต่ไม่ได้หักยางแห้งนะ ตอนนี้ก็ไปขายก็ได้น้ำยางแห้งที่ได้7กิโลจุด5 34% ราคาก็140บาทผมได้ 1,050 บาท มันคุ้มค่าที่เราได้มาตั้ง3เท่า ที่เราได้ใช้ อยากจะแนะนำให้เกษตรกรนี้มาร่วมใช้กับผมคือคนไหนที่สนใจปุ๋ยชีวภาพ NSP นี้นาโนนี้ คือต้องการอยากจะได้ใช้มาร่วมใช้หรือว่าอยากจะดูว่าที่ผม พูดออกไปนี้มันจริงหรือไม่จริงก็มาพิสูจน์ได้ที่สวนผมเองและตอนนี้ผมกำลังที่ทำ VTR อยู่ก็ให้ดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่ผมได้สัมภาษณ์ ที่เขามาสัมภาษณ์ผมคือเป็นเกษตรกรจากเกษตรวิชาการเกษตรโดยตรงที่บอกว่ามันไม่ใช่ของปลอมและว่าไม่ใช่ของที่เลียนแบบไม่ใช่ทำได้ง่ายๆแต่ว่าผมได้เจอกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาแนะนำบอกว่าใช้มานี่ผมลองใช้ดูก่อนและไม่อยากโฆษณาตอนนี้ภาพมันก็ออกมาเป็นจริงที่ผมบอกว่าประทับใจที่ผมได้ทำได้ใช้อยู่อยากจะให้เกษตรกรพี่มาร่วมใช้กับผมด้วย ผมก็จะเอาเบอร์โทรผมก็เดี๋ยวผมจะบอก 0895945550 0895945550 เบอร์ผมครับเบอร์ตรงนี้ติดต่อได้เลยแล้วสำหรับยางที่หน้าตายผมก็ได้ใช้ตัวนี้ ต้นที่เป็นเชื้อราก็เริ่มหายต้นที่มันเป็นโรคอะไรใบมันร่วงหรือไม่ค่อยสมบูรณ์ที่ว่าใบเหลืองมันก็ฟื้นขึ้นมาได้โดยที่บอกว่าเราใช้ มันทาที่หน้ายางอย่างเดียวมันก็ได้ผลแต่ตอนนี้สวนยางของผมมันตรงนี้มันดูแล้วผมไปกรีด80ต้นนั้น20นาทีผมได้ 1,000 กว่าบาทใช้เวลาด้วยแค่20นาทีรวมเก็บก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ใน80ต้นนั้นมันคุ้มค่าที่ผมบอกว่าอยากให้เกษตรกรทุกคนทุกท่านที่ได้รับได้รู้ได้เห็นภาพออกไปตอนนี้ ก็มาร่วมใช้กันถ้าติดต่อได้ก็ติดต่อเบอร์ผม ขอผมบอกว่าขอ พูดไปแค่นี้ก่อนก็ได้